สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ ตอนนี้ครัวของเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะให้ดู ตอนนี้เป็นตอนที่คลุกแป้งนะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูว่า เมื่อตอนที่แล้วเราตีไข่ให้ดูนะคะ ตอนนี้ไข่ที่ขึ้นแล้วเป็นยังไงก็ดูอย่างนี้นะคะ ดูนะคะทำใหม่ค่ะตีให้ดูสักนิดนึงเพื่อกระตุ้นไข่ มาแล้วค่ะไข่ที่ เขาเรียกว่าไข่ที่ตีขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็ตีประมาณ 25 นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ แต่เราต้องดูไข่ด้วย ไข่ที่ขึ้นแล้ว ไข่ก็จะเปลี่ยนสีไปนะคะ แล้วก็จะมีฟองเล็กๆนะคะ เราก็จะตักไข่เนี่ยมาวิธีสังเกตนะคะ เราก็จะตักไข่มาเนี่ย1 ทัพพีเนี่ยนะคะ ใส่ถ้วยไว้นะคะ ที่จะมาคลุกแป้งนะคะ ก็ไข่นี้ก็ประมาณ 50 กรัมนะคะ เนี่ยแค่นี้ประมาณ 50 กรัมนะคะ แล้วก็ จาก 50 กรัมเนี่ยเราก็จะนำมาคลุกแป้งเคล้ากับแป้งนะคะ อันนี้เราเรียกว่าแป้งทองหยอดค่ะนี่ในถุงนี้นะคะก็จะมีขายเป็นถุงๆนะคะ แป้งทองหยอดหอมมากนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งมา แป้งก็ 30 กรัมนะคะคลุกลงไปกับไข่ค่ะ ค่ะลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนค่ะเบาๆเบามือค่ะเพราะแป้งกับไข่เนี่ยผสมกันนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะหอมไหมคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เบามือนะคะ ไม่แรงค่ะ อันนี้ต้องค่อยๆหน่อยค่อยๆ จากนั้นเมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เรียกว่าใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็คนอีกนิดหน่อย เพื่อให้แป้งเขาเข้ากับ ไข่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นก็จะไปหยอดค่ะ เดี๋ยวตามไปดูตอนหยอดกันนะคะ สวัสดีค่ะเทปนี้คลุกให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ